ลือหนาหูหนุ่มศรรามหย่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับ และล่าสุดนะครับหนุ่มกรรชัยเนี่ยรายงานข่าวในรายการข่าวใส่ไข่นะครับที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับนายอัจฉริยะเนี่ยได้พูดในคลิปว่าเหมือนกับศรรามมีการแยกทางกับภรรยาแล้วเปลี่ยนนามสกุลแล้ว ต่อให้เปลี่ยนนามสกุล แล้วแต่มีการฟ้องร้องก็ต้องสืบว่าทำร่วมกันหรือเปล่านะครับ คนในวงการประชาชนก็ช็อกกันว่าหย่ากันแล้วหรอ ก็ยังไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับ และล่าสุดนะครับ เมื่อไปส่องอินสตาแกรมส่วนตัวของติ๊กบิ๊กบราเธอร์เนี่ยก็ได้เห็นว่าเจ้าตัวได้โพสต์คลิปของบุตรสาวเมื่อ สอง วันที่แล้วนะ ระบุว่าความรักที่สัมผัสได้ หลังจากที่โพสต์ไปนะครับ คลิปดังกล่าวเนี่ยก็มีเหล่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับคนคอมเมนต์ว่านะครับ ขอพื้นที่ของคุณในการพูดให้ฟังนะคะ ตั้งแต่ศรรามอยู่ในวงการน้อยครั้งมากเนี่ยที่จะมีเรื่องเสียหายในทางข่าวแบบนี้นะ เราเป็นแฟนคลับคนหนึ่งเลยของศรราม ตั้งแต่แต่งงานคุณหนุ่มก็มีแต่เรื่องราวมาตลอด วันนี้คุณก็ให้สามีออกมาให้ข่าวโดยที่ไม่มีคุณ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรทางด้านการเงิน ควรคุยกันในครอบครัวปรึกษาคุณหนุ่ม เพราะยิ่งคุณหานู่นหานี่ทำก็มีแต่เรื่องที่ดึงคุณหนุ่มมาเสียหายนะครับ เราไม่ได้รู้สึกแอนตี้คุณนะ ยินดีด้วยซ้ำที่คุณมีน้องกับคุณหนุ่ม แต่ขอร้องเถอะ ถ้ามันไม่ดีอย่าทำเลย เสียชื่อเสียงของสามีคุณ ถ้าคุณพ่อชุมพรยังอยู่เขาคงไม่โอเคกับสิ่งที่ลูกชายเขาต้องพบเจอ เพราะการเลือกคนผิดเข้ามาในครอบครัว ฝากไว้ให้คิด แล้วมาดูเม้นต์ต่อไปนะครับ ก็มีคนเม้นต์บอกว่าถ้าตัวเองผิดก็แค่ยอมรับผิดไปแล้วก็ไกล่เกลี่ยคืนเงินไปก็น่าจะจบนะ แต่นี่ผัวออกมาอธิบายแทนทั้งๆที่เป็นเรื่องที่เกิดจากเมีย แถมเมียมาเม้นด่าหยาบหยาบคายๆด่าคนอื่นส่อให้เห็นถึงกิริยานะครับ แทนที่จะพูดความจริงไปว่าเกิดอะไรขึ้น เสียดายที่เอ็นดูน้องวีจิ เรามาดูคอมเมนต์ถัดไปนะ ก็คอมเมนต์ว่าถ้าเรื่องจริงนี่สงสารลูกนะ เรื่องหน้ากากสามีเธอรู้ รู้เปล่า ถ้ารู้เห็นก็จบเลย คดีหนักเป็นข่าวใหญ่โต ถ้าไม่จริงก็เงียบ ออกมาแถลง ยิ่งเงียบคนยิ่งสงสัยนะ แล้วก็มาดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยแล้วกันเนอะ เขาบอกว่าพี่หนุ่มหาเมียใหม่เถอะ มาเสียเอาตอนแก่ หมดกันชื่อเสียงที่สะสมมานาน มีเมียผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับก็นี่เป็นการรวบรวมคอมเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะตรงใจกับใครหลายๆคนนะ เชื่อได้เลยนะ เพราะว่าคุณหนุ่มศรรามเนี่ยปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีข่าวเสียหายๆนะ ก็ดูจากแฟนคลับของคุณหนุ่มศรรามเนี่ยก็มาเม้นเหมือนมาเตือนสติกันนะ ก็ก่อนจบคลิปนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ